เชิญทุกคนร่วมกันขับร้อง เปล่งทำนองสรรเสริญพระเจ้า มอบหมดสิ้น ใจของเรา ให้เราร้อน ในรักพระองค์ ขอบคุณความรัก จากพระองค์ผู้ทรงสร้างโลกา พืชพันธุ์ไม้นานา ทั้งฝูงปลา นกการ้องก้องไพ ให้โลกงดงาม เชิญทุกคนร่วมกันขับร้อง เปล่งทำนองสรรเสริญพระเจ้า มอบหมดสิ้น ใจของเรา ให้เราร้อน ในรักพระองค์
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดา และความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย
ข้าพเจ้าเป็นคนบาป
ข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ
ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาป และนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงปลุกจิตใจบรรดาผู้มีความเชื่อ ให้กระตือรือร้นร่วมมืออย่างแข็งขันกับพระองค์ ในกิจการนำความรอดพ้น และได้รับความช่วยเหลือจากพระองค์ยิ่งขึ้นด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือวิวรณ์ ข้าพเจ้ายอห์นเห็นทูตสวรรค์องค์หนึ่งลงมาจากสวรรค์ ถือกุญแจแห่งบาดาลและโซ่ใหญ่เส้นหนึ่ง เขาจับมังกร งูดึกดำบรรพ์คือปีศาจและซาตาน แล้วล่ามมันไว้เป็นเวลาหนึ่งพันปี โยนมันลงไปในบาดาล ปิดกุญแจทางเข้า และประทับตราไว้ข้างบน เพื่อมิให้มันหลอกลวงนานาชาติให้หลงผิดได้อีก จนกว่าจะครบกำหนดหนึ่งพันปี หลังจากนั้นมันจะต้องถูกปล่อยออกมา ชั่วระยะเวลาสั้นๆ ข้าพเจ้าเห็นบัลลังก์หลายหลัง และบรรดาผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นั้น ได้รับอำนาจที่จะพิ ที่จะพิพากษา ข้าพเจ้าเห็นวิญญาณของผู้ที่ถูกตัดศีรษะเพราะคำหยาบถึงพระเยซูเจ้า และเพราะพระวาจาของพระเจ้า ข้าพเจ้ายังเห็นที่ไม่ได้กราบผู้ที่ไม่ได้กราบนมัสการ กลายสัตว์ร้าย กลายเป็นสัตว์ร้ายและรูปปั้นของมัน และไม่ยอมสักการะ ไม่ยอมสักการะไว้บนหน้าผากหรือที่มือ เขาเหล่านั้นกลับมีชีวิตและครอบครอง พร้อมกับพระคริสตเจ้าเป็นเวลาหนึ่งพันปี ข้าพเจ้าเห็นบัลลังก์ใหญ่สีขาว และเห็นพระองค์ผู้ประทับอยู่บนบัลลังก์ ท้องฟ้าและแผ่นดินจะสูญหายไปเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ แล้วข้าพเจ้าเห็นบรรดาผู้ตายทั้งผู้ใหญ่และผู้น้อย ยืนอยู่ต่อหน้าพระบัลลังก์ หนังสือหลายม้วนถูกคลี่ออก หนังสืออีกม้วนหนึ่ง คือม้วนหนังสือแห่งชีวิต ก็ถูกคลี่ออกด้วย บรรดาผู้ตายถูกพิพากษาตามข้อที่บันทึกไว้ในหนังสือเหล่านั้น ตามกิจการของเขา ทะเล คือ ทะเลคืนบรรดาผู้ตายที่อยู่ในทะเล ความตายและแดนผู้ตายก็คืนบรรดาผู้ตายที่อยู่ในแผ่นดินของผู้ตาย ทุกคนถูกพิพากษาตามกิจการของตน ความตายและแดนผู้ตายถูกโยนลงไปในไฟทะเล ทะเลไฟนี้คือความตายครั้งที่สอง ผู้ใดไม่มีบันทึกอยู่ในหนังสือแห่งชีวิต ก็ถูก โยนลงในทะเลไฟ แล้วข้าพเจ้าเห็นฟ้าใหม่และแผ่นดินใหม่ เพราะฟ้าและแผ่นดินเดิมสูญหายไป ไม่มีทะเลอีกต่อไป ข้าพเจ้าเห็นนครศักดิ์สิทธิ์ คือนครเยรูซาเล็มใหม่ ลงมาจากสวรรค์ ลงมาจากพระเจ้า เตรียมพร้อมเหมือนกับเจ้าสาวที่แต่งตัวรอเจ้าบ่าว พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงนมัสการพระเป็นเจ้า ในพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาล ที่พำนักของพระองค์ช่างงามน่าอยู่ยิ่งนัก จิตใจข้าพเจ้าโหยหาและปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะเข้าไปในท้องพระโรงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทั้งใจและกายของข้าพเจ้า โห่ร้องด้วยความยินดีแด่พระเจ้าผู้ทรงชีวิต
จงนมัสการพระเป็นเจ้า ในพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
แม้แต่นกกระจอกก็ยังหาบ้านได้ นกนางแอ่นก็ยังมีรังวางเพื่อลูก ใกล้พระแท่นบูชาของพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาล พระราชาและพระเจ้าของข้าพเจ้า ผู้ที่พำนักอยู่ในบ้านของพระองค์ย่อมเป็นสุข เขาขับร้องสรรเสริญพระองค์อยู่ตลอดเวลา
จงนมัสการพระเป็นเจ้า ในพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
ผู้ที่พบพลังของตนในองค์พระผู้เป็นเจ้าย่อมเป็นสุข เขาเดินทางอย่างมั่นใจขึ้นไปยังภูเขาซีโยน
จงนมัสการพระเป็นเจ้า ในพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
ท่านทั้งหลายจงยืนตรงเงยหน้าขึ้นเถิด เพราะในไม่ช้าท่านจะได้รับการปลดปล่อยเป็นอิสระแล้ว
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสเป็นอุปมาให้บรรดาศิษย์ฟังว่า จงมองดูต้นมะเดื่อและต้นไม้ทั้งหลายเถิด เมื่อมันแตกใบอ่อน ท่านย่อมรู้ว่าฤดูร้อนใกล้เข้ามาแล้ว เช่นเดียวกันเมื่อท่านเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ก็จงรู้เถิดว่า พระอาณาจักรของพระเจ้าใกล้เข้ามาแล้ว เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า คนในชั่วอายุนี้จะไม่ล่วงลับไป ก่อนที่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้น ฟ้าดินจะสูญสิ้นไป แต่วาจาของเราจะไม่สูญสิ้นไปเลย พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ
ตลอดหลายวันที่ผ่านมาเราฟังเรื่องราวจากหนังสือวิวรณ์ และ วันนี้เราก็ฟังอีก ฟังดูเหมือนว่าหนังสือวิวรณ์พูดถึงเรื่องราวที่เป็นวาระสุดท้าย เมื่อคิดถึงวาระสุดท้ายบางทีเราคิดถึงแต่ความน่ากลัวหวาดกลัว ที่ต้องไปพบกับองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่วิวรณ์ก็ทำให้เราได้ เข้าใจว่า ในวาระสุดท้ายจริงๆแล้วเป็นความชื่นชมยินดี เป็น โอกาสที่เราจะได้พบกับพระพรของพระเจ้า โอกาสที่เราจะได้อยู่กับพระเจ้าและพระเจ้าจะได้ประทาน ความสุขนิรันดรให้กับเรา วิวรณ์ต้องการเตือนใจพวกเราทุกคน ว่าการดำเนินชีวิตของเราวันเวลาของเราในโลกนี้เป็น คุณค่า เป็นพระพรที่พระเจ้าให้เพื่อเราจะได้ ใช้ทุกวันเวลาอย่างดี วันเวลาที่เรามีมันไม่ได้หมายถึงช่วงระยะเวลาที่ยาวนานจึงจะเป็นส่วนที่มีคุณค่า แม้วันช่วงเวลาที่เรามีแม้แต่สั้น ชั่วโมงหนึ่งนาทีหนึ่ง แต่ทุก ทุก เวลาเหล่านั้นก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับเราเสมอ คนบางคนที่ที่คิดว่า อย่างพวกเราอาจจะมีความคิดว่าเราเหลือเวลาในชีวิตอีกไม่มากเท่าไหร่แล้ว ไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าไหร่แล้วคงไม่ใช่แบบนั้น แต่ทุกขณะของเวลาที่เรามีอยู่นั้น ต่างก็เป็นสิ่งที่ ยังคงมีคุณค่าเสมอที่จะทำพาชีวิตเราเองให้ใกล้ชิดกับพระ สำหรับคนที่มีวันเวลาที่ยาวนานที่ยังคิดว่าตนเองมีเวลาอีกหลายสิบปี ก็ไม่ได้หมายความว่าวันเวลาเหล่านั้นจะมีคุณค่ามากกว่า ช่วงเวลาที่มีอยู่น้อย ฉะนั้น เรื่องราวที่เราฟังจากหนังสือวิวรณ์ พูดถึงการที่มี มี เทวดามีมังกรมีการต่อสู้มีภัยพิบัติต่างๆอาจจะทำให้เรารู้สึกกังวลและหวาดกลัวแต่ แท้ที่จริงแล้ว ความคิดของหนังสือวิวรณ์ต้องการเตือนเราให้เรานั้นได้ ไตร่ตรองชีวิตและใช้วันเวลาปัจจุบันอย่างดี ขอพระพรของพระได้ช่วยให้ ความคิดที่ดีงามเกิดขึ้นเหมือนกับเรื่องราวในพระวรสารที่ ต้นมะเดื่อ เมื่อมันถึงฤดูกาลแล้วมันก็แตกใบอ่อน ฉะนั้นวันเวลาของชีวิตก็จะต้องทำให้เรานั้นได้ มี สิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นในชีวิตทุกๆวัน พระพรของพระอยู่กับเราและต้องการทำให้ ชีวิตของเราเกิดผลโดยเฉพาะ วันวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้มีโอกาสที่จะ ขอบคุณพระ ทำกิจการที่ดีงาม ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกๆวันเสมอ ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่น ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้ เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเรา และพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงรับบรรณาการซึ่งพระองค์ทรงบัญชา ให้ถวายเป็นเกียรติแด่พระนาม โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายปฏิบัติตามพระวาจา เพื่อจะได้ถวายตนเป็นบรรณาการที่พอพระทัยตลอดไปด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น อาศัยพระบุตรสุดที่รักพระองค์ทรงสร้างมนุษยชาติตามภาพลักษณ์ของพระเจ้า อีกทั้งทรงพระกรุณาปฏิรูปให้มีชีวิตใหม่ เหตุฉะนี้สิ่งสร้างทั้งมวลจึงรับใช้พระองค์ มนุษย์ผู้ได้รับการกอบกู้พากันสรรเสริญพระองค์ บรรดานักบุญร่วมใจกันถวายพระพร ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดี พร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อกเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพ ตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำคนเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนีพระเจ้า และบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่าน บุญราศีนิโคลัส บุญราศีชาวไทยทุกองค์ ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าหายทพกิจสวัสดีพระองค์ โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้า ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ พระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัย จากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้ก่อกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพ และพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่า เรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้า แต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่น มีสามัคคีธรรม ตามพระประสงค์ของพระองค์ ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้า ผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้า ผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้า ผู้ทรงลบล้างบาปของโลก โปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระ
โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียว และจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความยินดี ร่วมชีวิตพระเจ้ากับพระองค์แล้ว โปรดอย่าปล่อยให้พรากจากพระองค์อีกเลย ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแด่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หนังสือเพลงหน้า สองร้อยห้าสิบสาม สองห้าสาม จงไปเป่าประกาศพระนามของพระเป็นเจ้า แก่ชนทุกหมู่เหล่าให้เข้ามาหาพระองค์ พระจิตเจ้าทรงดลใจทรงข้าไปทั่วแดนดิน นำสันติสุขให้ทุกถิ่น ความยินดีให้ปวงประชา ทรงส่งเข้าไป พร้อมกับให้คำสัญญา ว่าจะอยู่คู่ตัวข้าตราบชั่วฟ้าดินมาลาย จงไปเป่าประกาศพระนามของพระเป็นเจ้า แก่ชนทุกหมู่เหล่าให้เข้ามาหาพระองค์